มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทาง ฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันอังคารที่ 14 นะครับ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้ก็ไปคนละประเทศเลย นะครับ ก็ต้องขออภัยครับแล้วอันไหนไม่เดินไม่ต้องเล่นครับยังไงผมรันต่อไป ถ้าจะเล่นก็ตามไปเบาๆแล้วกันนะครับสำหรับฮั่งเส็งผมทันตัวเปิดที่บวกครับ 81068 ครับ 81068 นะครับ ตอนที่ผมคิดฮั่งเส็งเขาลงลบประมาณ100กว่าจุดเลยนะครับให้ขอประทานโทษครับประมาณ 50-60 จุดนะครับ อยู่มาสักพักแล้ว ผมก็เลยจับที่ลบนะครับ ถ้าเขาดีขึ้นบวกเหมือนเดิมก็ตัวใครตัวมันนะครับ สำหรับฮั่งเส็งบ่ายเด่นสุดที่จับได้คือ0ครับ วิ่งบนรูดล่าง0ครับ วิ่งบนรูดล่าง0 0อะไรดี 0042 ครับ 0042 70 72แล้วก็60 82ครับ เนาะ เมื่อเช้า104 7 2 0มากับ2 2มากับ0ใส่2ไปครับผม ก็3ตัวนะครับ3ตัวก็2ไม้มัดเพื่อเล่น3ตัวนะครับ2 2 0 2 0 0 2 0 0 2 2 0 2 7 0 2 6 0 2 4 2 2 4 4 2 7 2 2 7 7ก็คือเล่นให้ครบทั้ง6กลับและ3กลับครับถ้าอยากแตกตรงเนาะก็ได้แนวนี้ครับเดี๋ยวเจอที่หุ้นดึกครับผม